สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา deep dive เจาะลึกเรื่องที่เอ่อหลายคนสนใจกันมากนะคะ คริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะมาดูกันว่าพื้นฐานจริง ๆ ของมันคืออะไรกันแน่
ครับ สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับเอ่อด้วยหลักๆแล้วมันคือสินทรัพย์ดิจิทัลแบบหนึ่งนะครับ คือมันไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้ แต่มีมูลค่าซื้อขายกันได้ ทำงานอยู่บนเทคโนโลยีที่เรียกว่าบล็อกเชน
Blockchain
ใช่ครับ ซึ่งมันเหมือนเป็นสมุดบัญชีแบบกระจายศูนย์ ไม่ต้องมีตัวกลางอย่างธนาคารมาคอยคุม
อ๋อค่ะ แล้ว Bitcoin นี่ก็คือตัวแรกเลยถูกไหมคะ ที่ดังมากๆจนคนเรียกว่าเป็นทองคำดิจิตอล
ถูกต้องครับ บิตคอยเนี่ยเป็นสกุลแรกสุดเลย แล้วก็สำคัญที่สุด คือมีจำนวนจำกัดมาก ๆ ครับ แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ อันนี้เป็นจุดเด่นสำคัญเลย
น่าสนใจตรงเทคโนโลยีเบื้องหลัง ที่บอกว่าบล็อกเชนเนี่ยค่ะ พอจะอธิบายแบบง่ายๆให้เห็นภาพได้ไหมคะว่า มันทำงานยังไงทำไมถึงปลอดภัยได้
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเรามีสมุดบัญชีดิจิทัลเล่มหนึ่ง แต่แทนที่จะเก็บไว้ที่เดียวใช่ไหมครับ บล็อกเชนเนี่ย มันคือการที่เราเอ่อเหมือนกับ Copy สมุดเล่มเนี้ยแจกให้ทุกคนในเครือข่ายถือไว้คนละชุดเลย
อ๋อ ทุกคนมีสำเนาของตัวเอง
ใช่ครับ แล้วพอมีข้อมูลธุรกรรมใหม่เข้ามา ก็จะถูกส่งไปให้ทุกคนช่วยกันตรวจสอบ พอส่วนใหญ่เห็นว่าโอเค ถูกต้องนะ ข้อมูลนี้ก็จะถูกบันทึกเป็นบล็อกใหม่ แล้วก็เอาไปต่อท้ายบล็อกเก่าๆ เป็นโซ่ยาวไปเรื่อยๆ ด้วยการเข้ารหัส
ค่ะ
ฮะทำให้มันโปร่งใสมาก ใครๆก็เห็นได้ แต่แก้ไขข้อมูลย้อนหลังนี้คือ ยากมากๆครับ เพราะมันไม่มีใครคนเดียวคุมอยู่ไงครับ อันนี้คือหลักการ decentralized หรือกระจายศูนย์
เข้าใจเลยค่ะว่ากระจายศูนย์ แต่พอไม่มีตัวกลางมายืนยันเนี่ย แล้วเขาตรวจสอบความถูกต้องกันยังไงล่ะคะ แบบมันมีวิธีของมันไหม
มีครับมี เขามีสิ่งที่เรียกว่ากลไกฉันทามติ หรือ consensus mechanism นะครับ วิธีที่ดัง ๆ เลยก็คือ proof of work หรือ พี โอ ดับเบิลยู ที่ Bitcoin ใช้
อ๋อ ที่เคยได้ยินว่าต้องขุดใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นักขุดหรือ miners เนี่ย เขาจะใช้คอมพิวเตอร์แรงๆ มาแก้โจทย์คณิตศาสตร์แข่งกัน ใครแก้ได้ก่อนก็ได้สิทธิ์ยืนยันธุรกรรมในบล็อกนั้น แล้วก็ได้ Bitcoin เป็นรางวัลตอบแทนไป แต่วิธีนี้เอ่อก็โดนวิจารณ์เยอะนะครับว่าเปลืองพลังงานมาก
อืม ใช่ค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
ครับ มันก็เลยมีอีกวิธีที่เอ่อกำลังนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ชื่อ Proof of Stake หรือ พี โอ เอส
พี โอ เอส
ครับ อันนี้ไม่ต้องใช้คอมแรงๆ มาแข่งกันแก้โจทย์ แต่จะให้คนที่ถือเหรียญอยู่แล้ว เอาเหรียญตัวเองมาวางค้ำประกัน หรือ stake ไว้ เพื่อลุ้นรับสิทธิ์เป็นคนตรวจสอบธุรกรรมแทน
อ๋อ คือใช้เหรียญค้ำประกันแทนพลังงานคอมพิวเตอร์
ประมาณนั้นครับ ประหยัดพลังงานกว่าเยอะ อย่าง Ethereum สกุลใหญ่อันดับ สอง เนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาใช้ พี โอ เอส แล้ว แต่มันก็มีข้อถกเถียงอยู่บ้างนะครับ ว่า เอ๊ะ สุดท้ายอำนาจมันจะไปกระจุกตัวอยู่ที่คนรวยๆ ที่มีเหรียญเยอะๆ หรือเปล่า
ก็น่าคิดนะคะประเด็นนี้ ทีนี้ ขอเปลี่ยนมาเรื่องที่หลายคนเอ่อน่าจะอยากรู้ที่สุด คือเรื่องมูลค่าราคาของมันเนี่ยทำไมมันผันผวนจังเลยคะ อะไรขับเคลื่อนมันอยู่
ครับ หลักการพื้นฐานเลยก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆครับ คือ อุปสงค์ demand กับอุปทาน supply
ค่ะ
อย่างที่บอก Bitcoin มีจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ
อืม
แล้วมันจะมีกลไก halving ที่ลดจำนวนเหรียญใหม่ที่ออกมาลงครึ่งหนึ่งทุกๆ ประมาณ สี่ ปีด้วยทำให้อุปทานมันยิ่งน้อยลงไปอีก
อ๋อจำนวนจำกัดมาก
ใช่ครับ พอคนอยากได้เยอะขึ้น อุปสงค์สูง แต่ของมีจำกัด อุปทานต่ำ ราคามันก็มีแนวโน้มจะขึ้นตามหลักความหายากหรือ scarcity คล้ายๆทองคำนั่นแหละครับ
แต่ก็มีปัจจัยอื่นด้วยใช่ไหมคะ ที่ทำให้มันแกว่งแรง
มีครับ มีครับ อันนี้เยอะเลย ทั้งข่าวสารต่างๆ กฎระเบียบที่รัฐบาลประเทศต่างๆ จะออกมาควบคุม การยอมรับจากบริษัทใหญ่ ๆ หรือแม้แต่แค่กระแสความเชื่อมั่น การเก็งกำไรในตลาด พวกนี้ส่งผลต่อราคาได้หมดเลยครับ มันเลยอ่อนไหวมาก แกว่งตัวรุนแรงได้ง่าย
ๆ ฟังดูแล้วเอ่อมีทั้งโอกาสทำกำไรสูงมากๆ แต่ความเสี่ยงก็ดูจะสูงตามไปด้วยเลยนะคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ โอกาสมันมีจริง แต่ความเสี่ยงก็ต้องบอกว่าสูงมากจริง ๆ ทั้งเรื่องราคาที่พูดไปตะกี้ที่อาจจะขึ้นลงแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวได้ก็ได้
โห
เรื่องกฎหมายที่ยังไม่นิ่งในหลาย ๆ ประเทศ ความเสี่ยงทางเทคโนโลยีเอง เช่น ระบบอาจจะมีปัญหา มีช่องโหว่โดนแฮ็ก หรือเจอพวกโปรเจกต์หลอกลวงที่เรียกว่า scam ก็มีเยอะมากค่ะ แล้วก็อีกความเสี่ยงที่สำคัญมาก ๆ คือการเก็บรักษาครับไอ้ private key ที่เหมือนกุญแจเซฟดิจิตอลของเราเนี่ย ถ้าทำหายหรือโดนขโมยไป ก็คือเงินหายหมดเลยนะครับ กู้คืนไม่ได้ด้วย
โอ้โห อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ งั้นถ้าเกิดมีคนฟังที่ศึกษามาบ้างแล้ว แล้วสนใจอยากจะเริ่มจริงๆอะค่ะ ควรจะต้องคิดยังไง เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
คำแนะนำสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือต้องศึกษาข้อมูลให้เข้าใจจริง ๆ ด้วยตัวเอง อย่าเชื่อคนอื่นง่าย ๆ อย่าตามกระแส ต้องเข้าใจว่าเหรียญที่เราสนใจเนี่ย มันมีพื้นฐานอะไร ทำงานยังไง แก้ปัญหาอะไรได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ ต้องศึกษาเอง
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มลงทุนด้วยเงินน้อยๆ ก่อน จำนวนที่เราเสียไปทั้งหมดได้ โดยที่ไม่เดือดร้อน ไม่กระทบชีวิตประจำวัน แล้วก็ควรกระจายความเสี่ยงไปลงทุนอย่างอื่นด้วย ไม่ใช่ใส่มาที่คริปโตอย่างเดียว
อืม กระจายความเสี่ยง
ครับ และสุดท้ายคือ มองเป็นการลงทุนระยะยาวหน่อย อย่าเข้ามาเพราะแค่อยากเก็งกำไรสั้นๆ เพราะมันเสี่ยงเกินไปครับ
ค่ะ ก็สรุปสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะคะ คริปโตก็คือสินทรัพย์ดิจิทัลรูปแบบใหม่ที่ทำงานบนบล็อกเชน เน้นการกระจายอำนาจ โปร่งใส Bitcoin เด่นตรงที่จำนวนจำกัดมาก ๆ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีมูลค่าบวกกับอุปสงค์ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ามันมีความผันผวนสูง แล้วก็มีความเสี่ยงรอบด้านเลยที่ต้องระวังมาก
ครับผมสรุปได้ดีเลยครับ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับว่า นอกจากเรื่องราคาหรือการลงทุนแล้วเนี่ย อีกมุมที่น่าสนใจมากๆ คือ ศักยภาพของตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนเอง กับแนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจ
ๆ ค่ะ
ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมอื่นๆ นอกจากเรื่องการเงินได้มากน้อยแค่ไหน เช่น พวกการจัดการข้อมูลโลจิสติกส์หรืออะไรพวกนี้ อันนี้น่าจะเป็นคำถามให้เราคอยติดตามดูกันต่อไปครับ น่าสนใจไม่แพ้เรื่องราคาเลย
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ